สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ แม่หมออ้อยนะคะจะมานั่งพูดคุยเกี่ยวกับหน้าไพ่ไพ่หกดาบ ไพ่หกดาบนี้นะคะ เป็นการผสมผสานกันอย่างน่าสนใจระหว่างความกลมเกลียวเหมาะสมของหมายเลขหกเข้ากับดาบซึ่งมักหมายถึงความขัดแย้งและอุปสรรค เป็นรูปของคนแจวเรือให้ผู้หญิงและเด็กผู้กำลังโศกเศร้านั่งข้ามไปยังฝั่ง สิ่งที่น่าสนใจคือน้ำที่อยู่ฝั่งขวานั้นไม่สงบนิ่งเป็นคลื่นอยู่ในขณะที่ฝั่งซ้ายเป็นน้ำนิ่งซึ่งหมายถึงการหลุดพ้นไปจากปัญหายุ่งยากไปสู่เวลาที่สงบสุข นอกจากนั้นยังหมายถึงการเดินทางหรือการเปลี่ยนแปลงไปสู่สภาพแวดล้อมที่ดีกว่า แต่การเดินทางครั้งนี้อาจจะเป็นการเดินทางภายในจิตใจของตัวเอง ไพ่ใบนี้อาจแสดงถึงการทำใจให้สบายจากความตึงเครียดต่างๆหรือกลับมาดีกันใหม่อีกครั้งค่ะฝากเพื่อนๆกดติดตามช่อง YouTube ดูดวงกับแม่หมออ้อย ชาแนล ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ